สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์บ๊อบบี้ครับนี่สุดยอดอาจารย์หมอแคนแต่ก่อนมันหมอแคนได้
ตีกลองนะครับเนาะเฒ่าแก่
ตีกลองนี่วงอ่า
วงเริ่มต้นเรือใจมิวสิกครับ
เหลือใจมิวสิกอ่ะไม่ใช่ วันที่น้องต่อไปวงอย่างคือผม
ดอกหญ้าครับ
ลอกหญ้า
ครับ
ลอกหญ้าเป็นวงสุดท้ายบ่ครับ
ก็จน ก็จนไปได้เมียอยู่หั่นนะครับ
<laughs> นี่ผมนี่อาจารย์บ๊อบบี้หลายๆคนก็ฮู้จักครับ
ครับแต่กี้ก็โอ้ย คุกกี้ครับเฒ่าแก่มากครับแต่แต่สมัยแต่กี้
ครับวันนี้อ่ามื้อนี้ขออนุญาตอ่า อ่าสัมภาษณ์อาจารย์บ๊อบบี้เรื่อง หูจักไซเอนซาวด์นะครับเนาะ
โอ้แต่กี้อุ้ยอายันไปผมยาวด้วยครับแต่กี้
เป็นยังไงครับ
เฒ่าแก่สายัณห์ไปผมยาวด้วยครับแต่กี้ใส่กางเกงยีนคนนี่อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นเฒ่าแก่สายัณห์เป็นผู้จังได๋แต่กี้เออได้ยินแต่เห็นแต่ป้ายเนาะบนสายัณห์สาแต่กี้เพิ่นมีเครื่องหน่วยเดียวเด้
ครับ
เครื่องเครื่องเครื่องหน่วยมีชุดเดียวนะครับอุบลสายัณห์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโอ้ยไปโรงพยาบาลไหนบ่มีรถก็ย่างไม่ต่อยแล้วว่าแต่กี้ <laughs> จะไปหลายจะเบื้องหลายนะครับ
เอ้าแสดงว่าเฮ็ดมาไซเอนซาวด์มาไม่มาตรุนมื้อนี้
โอ้ยมีมาแต่ แต่ว่าบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ก็บ่ได้เริ่มต้นจากจุดที่ยิ่งใหญ่เลยครับบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นจากจุดน้อยๆคือกันด้วยมีใจรักนะครับแต่แกสายัณห์เรามีใจรักเราก็เฮ็ดแต่ว่าเรามีคนเป็นคนคนมีพรสวรรค์พอสมควรเพราะว่า แต่เราไปจับไปวายหยังเขานี่มันสิม่วนโลดนะครับมันสิม่วนผิดปกติโลดเออดีดีกว่าดีดีกว่าทุกคนที่เฮ็ดนะครับ แล้วว่านี่เฒ่าแก่สายัณห์เราก็เป็นคนที่กล้าลงทุนพอสมควรครับกล้าลงทุนพอสมควรในการเฮ็ดเครื่องเสียงแต่ละชุดแต่ละชุดขึ้นมา
อาจารย์เริ่มจากอุบลไซซาวด์ตอนอายุจักปีครับ
ผมอยู่ประมาณมมห้ามหกนี่แหละครับมสี่มห้ามหกตอนนั้นอาจารย์ขุนพลต้นแก้วกำลังแบบพีกกำลังดังนะครับดนตรีมิตรภาพที่โอ้ย
โอ้ ครับ โอ
เครื่องเสียงสายัณห์เพิ่นสิเริ่มต้นจากการอัดอัดเสียงด้านหน้าเวทีคืออัดสดๆอัดสดๆนะครับบ่ได้ผ่านมิกเซอร์อีหยังแบบว่าบ่ได้มาตกแต่งใหม่นะครับ
้ ครับ
แต่ดนตรีมิตรภาพขึ้นมาบาดนี้โอ้เฮ็ดเวทีเพิ่นก็เริ่มต้นมาผมมี เสื้อเด้ครับเสื้อรุ่นแรกได้กี่เฒ่าแก่สายัณห์เนาะสิมัก จนปัจจุบันนี่นะครับมักแจกเสื้อให้ลูกน้องผู้ใดที่เรา เห็นว่าสมควรสิได้ฮักหอมหรือว่า เอฟ ซี มาขอมาจังซี่เราก็เป็นคนที่ให้พอสมควรนะครับแจกนักดนตรี
เอาว่าเรื่องเสื้ออาจารย์บ๊อบบี้นี่มีเสื้อรุ่นไหนแน่ครับ
รุ่นแรกครับมีเลยครับ
แม่นบ่ครับโอ
รุ่นแรกเป็นเสื้อข้อมีข้อนะครับแล้วก็
้ แล้วก็ปกแบบเสื้อเชิ้ตนี่โอ้อันเสื้อ
แมนครับจะ รู้สึกว่าตัวนี้สีสีสีน้ำเงินตัวนี้สิเป็นแขนสีน้ำตาล
โอ้รุ่นนี้เสื้อราคาแพงแฮงเลย
ครับ
คนสิได้นี่จำนวนคนน้อยแฮงเลยจังสิได้นี่
ครับเป็นเสื้อรุ่นแรกเลยครับรุ่นแรกที่เฮ็ดออกมาแจกเลยนะครับบ้านนี้ก็รุ่นต่อมาก็มีโอ้ย
ครับ เป็นเสื้อปักด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
เยอะแยะครับ ครับรุ่นหลังๆมาจังค่อยเป็นเสือแนวนี้แต่กี้สิเป็นเสือข้อเนาะตัวแกเนาะ
โอ้ ครับ
นะครับเสือข้อเฮ็ดออกมาโอ้ยงามครับสวยงามแต่ละตัวแต่ละตัวออกมาเราเป็นคนที่
ครับ
มีน้ำใจนะครับมีน้ำใจ
อาจารย์รู้จักสายัณห์ซาวด์มานี่จักปีแล้วครับตั้งแต่อยู่ม.ห้ามานี่
มห้ามหกโอ้ยจักแม่นจักปีครับ
ตอนนี้อยู่ม.สามบ่ เรื่องไหน
จักแม่นจักปีสิแม่น รู้สึกว่า พัฒนาเข้าวงการในหมอลำซิ่งมาก็ฮู้จักสายัณห์ซาวด์มาเลยครับอุบลสายัณห์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดแต่ว่าแต่กี้ก็ฮู้จักแต่เครื่องเสียงเพิ่นอยากเห็นว่าเฒ่าแก่สายัณห์นี่เป็นคนจังได
แม่นบ่ครับ ตอนนั้นอาจารย์ตีกลองแล้วบ่
แรกๆผมตีกลองท่อมครับ
โอ้เตรียมท่อมก่อน
ตีกลองท่อมน้ำมงเหลือใจอ้ายก็ตีกลองชุด
โอ
บาดก็หลังๆมาก็จังค่อยมาตีกลองชุดนะครับแต่ว่าเฒ่าแก่สายัณห์นี่แต่กี้เพิ่นก็
้
เป็นคนที่บ่ค่อยแต่งตัวเนาะครับเนาะบ่ตามความซื่อณปัจจุบันนี่ล่ะ
ครับ
คนก็สิมองภาพว่าโอ้ยเฒ่าแก่สายัณห์นี่ต้องเป็นคนดูดีแต่งตัวเนียบ
ครับ
อ่าเป็นคนพอภูมิฐานพอสมควรแต่ว่าโทษที่ไปนี่ผู้บางคนย่างกายบ่รู้จักสายัณห์ก็มีนะครับเพราะว่าสายัณห์นี่ โอ้ยแต่งตัวนี่
บางคนเขาหูจักเขาก็บ่ไก่คือเก่าพอยังบ่มันเหม็นกุย <laughs> น้ำบ่อาบ
หรือความเคารพครับเฒ่าแก่ครับฮักคือเก่าครับ
ครับผมบอก บอกได้ครับอ่าบอกให้ฟังแหน่ว่าอันหูจักน่ะตอนแรกหูจักเป็นจังไดเอาบอกประวัติให้ผมฟังแหน่
ฮู้จักอ่า
บอกประวัติให้ผม เสือซ่าให้ฟังในในฉบับของอาจารย์บ๊อบบี้เอา
ในสำหรับของผมเนาะ
ครับ
ข้อดีของผมสิว่าข้อดีเนาะของเครื่องสายัณห์สมัยตะกี้
ครับ
ไปฮอดปั๊บตั้งเครื่องดนตรีปั๊บเพิ่นสิปล่อยมอนิเตอร์มาเลย
โอ้
เออทางหน้าเพิ่นสิว่ากันมีได้สิปล่อยมอนิเตอร์มาก่อน
ปล่อยแบบไรจวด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  ปล่อยมาเลยจวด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 มา
เออเพราะว่าตะกี้ไปเพิ่นสิแบบว่าเพิ่นสิ เพิ่นสิเฮ็ดแปลกหมู่คือว่ามอนิเตอร์เพิ่นสิปล่อยออกมาเลยอันดนตรีเสียบเข้าปั๊บดังปั๊บ
โอ้
ก็พอดีโลด
โอ
นะ
้
เพราะว่าสมัยตะกี้มันมันก็บ่ค่อยมีมอนิเตอร์บ่ค่อยทันสมัยเนาะเฒ่าแก่เนาะ
แม่นสมัยตะกี้เครื่องหมอลำสิ่งจะบ่ค่อยมีมอนิเตอร์เลย
แม่นครับที่มอนิเตอร์รวมอยู่ทั้งข้างสองอันไปปล่อยแม่นครับ
ครับ แม่นขางหน้าตู้นะครับเวทีมันบ่ใหญ่สมัยตะกี้
ใช้ความสามารถฟังสดนะครับ
ครับ บางเทื่อฟังจากพี่เอเด้
บาดนี้ แม่นครับ
บางวงบางเครื่องสมัยตะกี้มอพี่เอนี่เขาจะตั้งมาถอยๆใหม่เว้ย
ครับ
ฟังมาพี่เอเอามานักดนตรี
ครับ ครับก็เป็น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 คนผู้แรกเครื่องเสียงเครื่องเสียงแรกๆ
ครับ ที่มีที่มีมอนิเตอร์เนาะครับเนาะ
ที่มอนิเตอร์แล้วก็ไปฮอดเสียบเครื่องดนตรีปั๊บแล้วสิปล่อยมอนิเตอร์ปั๊บเราสามารถซ้อมสามารถเล่น
ครับ ครับ
บางครั้งนี่เล่นไป สองสาม เพลงยังบ่ทันจักอยู่ว่าเพิ่นปล่อยออกไปทางหน้ายังพากันเล่นม่วน ร้องร้องเพลงเสยอยู่เอ้าเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยทางหน้าตั่วนี่
ครับ บางเทื่อเล่นจนเบิดคือสนใจจนแล้วตั้งหนาวบ่ดัง <laughs> ที่ต้องมาจนเมื่อยตั้งหนาวไม่เสียงก็มา แม่นบ่ครับโอ้บ่เล่นบ่
เออครับเว้าเล่นครับเว้าเล่นตัวนี้คุณภาพก็จังจังซั่นล่ะครับอ่าเป็นคนที่เฮ็ดแปลกแหวกแนวแต่ว่า
เอาจุดเริ่มต้นของไซยาซาวด์ตัวที่อาจารย์จักเนี่ยเอาบอกให้ฟังแหน่เป็นจังได
ผมรู้จักนำไอ้
ในความในความคิดเห็นของอาจารย์เอาในความคิดของอาจารย์ว่า
ผมรู้จักโอ้
จุดเริ่มต้นไซยาซาวด์เป็นจังไดจังไดมาจังได
สายัณห์ซาวด์ก็เริ่มต้นจาก
ประวัติประวัติ
เครื่องเสียงชุดเล็กๆแม่นบ่เฮียมันดี
แม่นครับ
แม่นบ่เครื่องเสียงชุดเล็กๆบ่
นี่อาจารย์มันดีครับ
อาจารย์มันดีครับ
นี่อาจารย์มันดีอยู่กับไสยศาสตร์มาจากปีนี่
อุ้ยอยู่มาตั้งแต่เรียนจบมสามใหม่ๆครับแต่พศพศไหมพศสี่ประมาณสี่ห้าครับพศสี่ห้า
ครับ อืม สิ่งหนึ่งที่เฮียวันดีได้
โอ้
อานิสงส์จากหัวหน้าสายัณห์ก็คือการแต่งตัวครับที่แต่งตัวแบบเอ่อคันบ่ถือแท็บเล็ตเขาบ่จักหรอกครับว่าเป็นมือมิกน่าสิพายถุงปุ๋ยหลายกว่าประมาณนี้
<laughs>
ส่งกับขาด
เออส่งขาดขาดเสื้อกับเพื่อน
เออหมอง ลังมือฝนตกดินเสือบ่ใส่ซ้ำ
แม่นครับ
เออเสือบ่ใส่ซ้ำตาตัวมีเสือ
เมื่อไรผมใส่ตาตัวมีเสียงมันแห้งนางดีครับ
<laughs> เอาจบคลิปก่อนกันเอาเริ่มต้นเริ่มต้นมาชีวิตอันสายซาวเป็นจังไดความคิดของอาจารย์สมัยตะกี้เป็นจังได
เอา ชีวิตในสายสายัณห์ซาวด์กับ
มียุคยุคแรกๆเป็นจังไดยุคแรกยุคจนมาสองกุมือ
ยุคแรกๆก็เริ่มต้นจากเริ่มต้นจากเครื่องชุดน้อยๆครับรู้สึกว่าเราสิเฮ็ดเบิด ในการเริ่มต้นเฮ็ดเครื่องเสียงก็คือเป็นคอนวอยนะครับ
ครับ
ก่อเวทีตั้งเวทีเก็บรู้สึกว่าสิ ตามที่ฮู้มาว่าเช่ารถเขาพร้อมแม่นบ่ครับเฒ่าแก่ครับเช่ารถเขาพร้อมเริ่มต้นนี่แหละครับว่าคนเฮา
แม่นครับ
ก่อนสิเป็นผู้ยิ่งใหญ่มันก็ต้องเริ่มต้นจากจุดเล็กๆครับ เอ่อกล้าเฮ็ดกล้าทำกล้าทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับเฒ่าแก่สายัณห์ก็เป็นคนบุคคลคนหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีในวงการเครื่องเสียงที่น่ายกย่องครับใน สำหรับผมนะครับขอบคุณครับเฒ่าแก่ครับ
เอาจบคลิปไว้เถอะ
เอาจบอยู่ครับเดี๋ยว
เขาบ่ฮู้เรื่องเลยว่าตอนนั้นอาจารย์จักรสายซาวมีชุดเวทีส่ำใดมาเก่าไปจังไดบ่ให้ฟังแหน่
เอาการสิเล่นเครื่องสายัณห์สมัยตะกี้นี่เป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับ เป็นเรื่องยากพอสมควรเพราะว่าเรามีหน่วยเดียว
ครับ
เออไผก็อยากใช้เนาะหมอลำก็ หมอลำผู้ใหญ่ๆผู้เพิ่นเป็นซูเปอร์สตาร์ผู้เป็นดาวในช่วงนั้น
ครับ
เพิ่นเช็คไป
ครับ
ก็เบิดอะเด้ครับก็เบิดแล้วบ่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 ได้แล้ว
สมัยตะกี้เครื่องเสียงบ่หลายเนาะครับเนาะ
เครื่องเสียงบ่หลายการแข่งขันก็บ่หลายนะครับ
ครับ เป็นหยังคือเป็นหนึ่งเพราะว่าเพราะมีผู้เดียว
เป็นเอ่อ สุดยอดล่ะครับเป็นเบอร์หนึ่งถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำไผมาก็เออคันได้เครื่องเสียงสายัณห์
ครับ
สุดยอดนะครับครับก็เลย
แม่นบ่ครับ
เป็นอิหยังที่ห้วย ยากอยู่แล้วสิได้เบิ่งแต่กี้มันก็บ่มีช่องทางออนไลน์เนาะครับเนาะสมัยแต่กี้ออนไลน์โทรศัพท์อิหยังก็บ่มี
ครับ
ยุคหนึ่งแผ่นซีดีครับโอ้ยเปิดแผ่นซีดีเนาะ
เอาเว้าเว้าเรื่องย่องเรื่องแผ่นซีดีฟังแหน่
แผ่นซีดีนี่ <laughs> เออ
อันโมเทปก่อน อันโมเทปก่อน
อัดม้วนเทปก่อนแล้วก็เป็นแผ่นซีดี
เออ
ยุคแผ่นซีดีผีนี่แหละครับ <laughs> ช่วงนั้นนะครับ
แม่นครับดังระเบิดได้เนาะครับเนาะ
โอ้ยดังระเบิดบ้านบุญบ้านไหนบ่เปิดนี่บ่แม่นนะครับต้องเครื่องสายัณห์สมัยนั้นก็มีอ่าไอเด่นชัยเนาะครับเนาะเด่นชัยวงศ์สามารถเอื้อยบัวพันธุ์ไอ้ศรีจันทร์ณรงค์น้อยไอ้
ครับ ครับ
นี่ล่ะหมอลำอุบลก็มีรุ่นนี่แหละครับไอ้โก้สถิตน้อยนะครับมิตรยาคงมากนี่โอ้ย
ครับ
เปิดตึมตึมตึมบ้านนั่นบ้านนี่โอ้ยบ่แม่นคักนะครับซีดีณปัจจุบันนี่ก็ยังเอ่อเป็นคลิปที่อัดซีดีไว้แน่เนาะครับที่เฒ่าแก่เอามาลงอ่าเป็น
ครับ ผมเสียดายอยู่ในซีดีสมัยตะกี้ต้นฉบับผมมันลบมั่งสิหมดเพราะว่าย้ายบ้านบางทีเมียผมบ่อยู่เมียผมเอาไปถิ่มขยะเบิด
ครับ
อยู่หาดดิด
ครับแล้วก็ช่วง
ตัวหาเบิ่งยากเด้มันหาเบิ่งยากเด้
แม่นแม่นครับมันเป็นชุดที่แบบว่าแล้วก็หมอลำแต่กี้เพิ่นก็เล่นแบบ สิว่าจั่งใดล่ะเล่นแบบม่วนน่ะนะครับแม่นม่วนม่วนครับเป็นม่วนเป็นยุคบางคนเอ่ออาจารย์ดนตรีบางท่านก็ล้มเสียหายตายเสียจากไปบางคนก็เลิกลาไปบางคนก็เฒ่าแก่ไป
ม่วนครับ ครับ ครับ
นะครับก็เป็นถือว่าเป็นวิทยาทานให้ลูกหลานรุ่นต่อไปรุ่นน้องได้ศึกษาซะครับอย่าลืมว่าเฒ่าแก่สายัณห์แต่กี้เพิ่นมีสถานีวิทยุเด้ครับแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นบ่ครับ
ผมยังมีสติกเกอร์ เอฟ เอ็ม ของเฒ่าแก่สายัณติดอยู่หน้าบ้านนี่นะครับสถานีวิทยุ
ครับ เอา คืนไหนเอาคืนไหน
อิหยังหนอ โอ้ย ขึ้นได้คือเฒ่าแก่ลงเลยจุด
เก้าสิบสามครับผม
เก้าสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นั่นอิหยังผมก็บ่ค่อยเก่งปานใดแต่ว่ารู้สึกว่าผมสิได้หลายอยู่นะครับได้หลายอยู่กับเฒ่าแก่นี่เป็นเสื้อแน่แม้แต่กองผมเฒ่าแก่สายัณก็ซื้อเอาตัวเนาะครับเนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ครับผม ครับ ครับ แม่นครับผม
ของชุดผมเฒ่าแก่ก็ซื้อเอาเด้อครับโอ้ย
นี่อดีตอาจารย์บอบบี้เป็นอดีตมือกลองครับอ่าดอกหญ้าการดนตรีมาครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ไม่มาอยู่วงไหนอีกต่อ
ที่แรกก็อยู่เหลือใจครับ
เลือใจ
ก็ไปอยู่ดอกหญ้าออกจากดอกหญ้าก็
อยู่เลือใจตั้งแต่อาจารย์ใส่เบาแทรกคุณบอกโอ้รุ่นแรกเอ้
แม่นครับ รุ่นรุ่นรุ่นสองครับรุ่นสอง
รุ่นสองหรอบ่
ครับรุ่นแรกนั่นอ่ารุ่นสองผมไปอยู่ตีกองท่อมรู้สึกว่างานแรกเรียนให้แม่วัชราพร
โอ
ครับตอ้นนั้นค่าตัวห้าสิบบาทตีกองท่อมหมดคืนสอดแจ้งเลยครับ
โอ้ ครับ
เล่นแจ้งเนาะเนาะสมัยแต่กี้เนาะโอ้ย
ครับผม
ค่าสินะนี่เลยรุ่นรุ่นต่อมากันนี่แหล้วครับต่อมาก็เป็นอาจารย์เอกอาจารย์หยังอาจารย์เอก
นี่ครับ
มาหาเลยครับนี่รุ่นต่อมากันนี่เป็นอาจารย์เอกเหลือใจ
อาจารย์เอกครับนี่ครับ รุ่นสุดท้ายแล้วครับ
บอครับมันสิเฮ็ดต่อไปอีกอยู่ครับรุ่นต่อ
ผมเศร้าผมเศร้าอะไรครับ
ผมเอาอาจารย์เอกเศร้าจากดนตรีบ่ได้ย้อนมักดนตรีบ่ครับจังไหน
เศร้าบ่ได้ครับ
บ่ครับ
ไปยังครับ
มักหมอลำ
มื้อนี้ก็ขอบคุณอาจารย์บ๊อบบี้หลายครับที่ให้ความรู้แล้วก็ มาบอกเราจาเรื่องประวัติสายัณต์ซาวด์โอ
คัน้สิไล่
สุดยอดเลยครับ
คันสิไล่เรื่องสายหัวหน้าสายัณบ่ครับมันมันสิยาวครับ
มันสียาวเนาะหลายคลิป อันนี้เอาสั้นๆนะครับเนาะประวัติย่อๆพอสังเขป
ครับผม
<laughs> ขอบคุณอาจารย์บ๊อบบี้ครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับเด้อช่องสายัณต์ซาวด์ Channel นะครับผมสวัสดีครับจวด